หลาย ๆ คนคงได้ยินกันนะคะ ว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าฉีดคอลลาเจน biostimulator แล้วแบบ love มาก I love มาก บางคนก็บอกว่า โอ๊ยราคาก็แรงฉีดไม่เห็นผลอะไรเลยนะคะ วันนี้หมอจะมาบอก สี่ ปัจจัยที่ทำให้การฉีดนะคะ ผลลัพธ์ไม่ดีพอค่ะ หนึ่งนะคะ การคาดหวังผลที่เร็วจนเกินไปค่ะ การฉีดคอลลาเจน biostimulator นะคะ มันไม่ใช่โปรแกรมการเติมฟิลเลอร์ที่จะแบบเติมปุ๊บขึ้นปั๊บอะไรอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าการใช้คอลลาเจน biostimulator นะคะ กว่าจะออกฤทธิ์ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนในการเห็นผลค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงค่ะ สอง ผิวเดิมไม่แข็งแรงพอนะคะ เมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะคะ แล้วแบบไม่เคยดูแลผิวเลยเนี่ยคอลลาเจนเราเสื่อมลงทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าผิวเราเนี่ยไม่ firm ไม่แน่นผิวย้วยผิวหลวมนะคะ บางคนนะคะถ้าเป็นเยอะหมอแนะนำนะคะ การเติมเพียงครั้ง สอง ครั้งอาจจะเห็นผลลัพธ์ได้ยังไม่ดีพอค่ะ อาจจะต้องทำเป็นโปรแกรมเป็นคอร์สนะคะ สาม ค่ะ การคาดหวังผิดประเภทค่ะ และหลายคนนะคะก็คาดหวังว่าเติมแล้วมันจะเต็มเติมแล้วมันจะยกเลยหน้ามันจะแบบว่า V shape อันนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ยังมีปัญหาด้าน volume loss อยู่นะคะ อาจจะต้องใช้โปรแกรมการฉีดฟิลเลอร์ช่วยพยุงโครงสร้างชั้นลึกร่วมด้วยนะคะ สี่ ค่ะ การใช้ product ผิดประเภทค่ะคอลลาเจน biostimulator บางตัวนะคะ เหมาะกับการเติมชั้นตื้น ถ้าเราไปเติมชั้นลึกก็อาจจะเห็นผลไม่ดีพอค่ะ หรือบางตัวนะคะ เหมาะกับการเติมชั้นกลางชั้นลึกขึ้นมาหน่อยค่ะ เราเอาไปเติมชั้นตื้นๆ เช่นบริเวณใต้ตาก็อาจจะเกิดเป็นไตเป็นก้อนเป็นลำได้นะคะใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการฉีดคอลลาเจน biostimulator นะคะ แวะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะที่ใต้คลิปเลยนะคะ